สวัสดีครับผมอ่าอยู่กับช่องของคนบ่อทานครับผมเนาะ อ่าหลังจาก ห่างหายจากอ่าจากการทำคลิปนะครับอย่างต่อเนื่องมานานแสนนานนะครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูหนาวครับผมวันนี้ผม ก็ได้มาอัปโหลดคลิปอีกครั้งนะครับผมอ่าวันนี้ผมจะพาไปดู ต้นถั่วฝักยาวนะครับผมนะในช่วงของการเกษตรครับนะช่วงนี้ก็เกี่ยวทำเกี่ยวกับการเกษตรแล้วก็ปลูกผักปลูกมะเขือปลูกถั่วหลายอย่างนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับถั่วฝักยาวของผมกำลังออกดอกครับผมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดู ถั่วฝักยาวของผมนะครับผมเนาะ <coughs> เสียงอาจจะ อ่าอาจจะแหบอาจจะ นั่นไปหน่อยนะครับผมช่วงฤดูหนาวนี้ก็ร่างกายปรับ อ่าอุณหภูมิร่างกายบ่ทันนะครับผมอ่าแล้วครับผมเพื่อการเสียเวลาวันนี้ผมจะพาไปดู นะครับต้นถั่วฝักยาวที่ผมปลูกไว้นะครับในระยะ อ่า ประมาณยี่สิบแปดวันนะครับผมเนาะก็ไกลที่จะได้เก็บเกี่ยวแล้วครับผมช่วงนี้ก็กำลังออกดอกออกดอกแล้วก็กำลังออกผลครับแต่ก็ อ่าต้องฉีดฮอร์โมนหรือใส่ปุ๋ยหรือรดน้ำนะครับผมเร่งให้มันเจริญเติบโตครับผม นะครับเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะพาไปดู อ่าถั่วฝักยาวของผมครับผมโอเคครับผม นะครับผมก่อนที่จะพาไปดูต้นถั่วฝักยาวผมกำลังออกดอกออกดอกออกลูกนะครับผม ก็พามาดูต้นทดลองผมครับนี่ครับผม โอ้โห พันซ่อนทองครับผมนะ พันซ่อนทอง นะครับผมนี่ ระยะรุ่นนี้ก็เก็บได้แล้วครับเนี่ยครับ นะ ถ้าตามความจริงระยะรุ่นนี้ก็น้ำหนักกำลังดีครับผม อ่าเก็บไปกินแล้วก็เก็บไปขายแล้วครับผม เนาะนี่คือต้นทดลองของผมครับสาม อ่าสามลุ่มนะปลูกไว้สามลุ่ม นะครับผม อ่าประมาณหก หกเมล็ดนะครับหรือหกในนะบ้านผมเรียก นะครับพันซ่อนทอง คือก่อนที่จะลงมือปลูกจริงนะครับผมนะ นี่เอาเกี้ยวไว้นะครับผมยอดมัน เอาละครับนะก็พามาดูก่อนที่จะพาไปดูอัน อ่าต้นถั่วฝักยาวของผมอยู่ตรงนู้นนะครับผมก็ อ่าผ่านทางคนนี้ก็มาพามาดูต้นทดลองก่อนนะครับผม นะ เก็บไปกินสองครั้งสามครั้งแล้วครับผมนะ โอเคครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับต้น ถั่ว อ่าฝักยาวที่ผมปลูกไว้กำลังออกดอกอย่างสวยนะครับผมในช่วงหน้าหนาวพอดีนะครับผม ซึ่งช่วงนี้ก็ราคาประมาณ ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบแล้วครับผมนะ อ่ากว่าจะได้เก็บก็ขอให้ขึ้นราคาขึ้นสองร้อยแล้วครับแล้วกันนะครับผม หนาวนะครับผมช่วงนี้ อ่าช่วงนี้หนาวที่เราปลูกพืชผลอะไรอย่างกระซังนะครับผมมันก็ขึ้น อ่าออกลูกออกดอกนะครับ นี่นะครับผม พามาดูเลยครับผม ดอกยังสวยนะครับผม อ่าต้นถั่วฝักยาวนี่มันจะมีดอกหลายพันธุ์นะครับผม อย่างเช่น อ่า ดอกพันธุ์สีม่วงนะครับผมอันนี้ของผมดอกพันธุ์สีขาวนะครับผม นะซ่อนทองนะครับมันมีหลายพันธุ์ครับซ่อนทอง แล้วก็พันธุ์ เยอะแยะนะครับซื้อก็มันออกมาไหมเนาะ แต่พ่อค้านะครับก็เอาเมล็ดมาให้ ลองดูพันธุ์นี้ดูก่อนนะครับผม ก็ <coughs> ก็ทุกเช้าก็ตื่นมาก็นี่นะครับผม อ่าเอาดอก เอายอด นะครับขึ้นค้าง นะครับผมเพราะว่า ยอดมันจะดกนะครับผมนะ อย่าให้มันนอนดินนะครับผมให้ขึ้นค้างไว้นะครับผมนะมันจะได้ออกดอกเยอะๆนะครับช่วงนี้ก็ออกดอกเยอะๆนะครับอีกประมาณ อ่าบกี่วันนะครับผมนะ ค่ะอีกประมาณบกี่วันนะครับผมก็อีได้เก็บนะต้นถั่วฝักยาวยาวของเราแล้วนะครับผมผลผลิตแล้วก็ตอนนั้นก็มีเงินนะครับผม หมุนเวียนเข้ามา สองครั้งเก็บหนึ่งครั้งหรือเก็บวันเว้นวันนะครับขันห้าดกนะครับผมเนาะ นี่ครับดูข้างล่างผมสิครับผมดอกบานสะพรั่งเลยนะครับผม นะกำลังออกดอกเยอะเลยครับช่วงหน้าหนาว วันนี้ก็อัพโหลดคลิปมาให้ดูนะครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมนะ อ่าในช่วงนี้ก็ เกี่ยวกับการทำเกษตรนะครับผมนะเกี่ยวกับการทำการเกษตรหลังบ้าน อ่าสิ่งที่หวังตั้งใจก็ ทำได้บรรลุสำเร็จนะครับผมเพราะว่า รอมา ระยะ สี่ห้าปีนะครับผม จังหวะและโอกาสนะครับ สำหรับ ทำเกษตรหลังบ้านในพื้นที่ประมาณไร่สองงานนะครับผมกกว้างอยู่ สามารถจะปลูกนู่นปลูกนี่ได้นะครับเอาไว้ขาย ก็อีกอย่างมัน เราต้องน้ำสิ่งที่หวังตั้งใจคือการตกน้ำ พอมีน้ำปุ๊บเราจะปลูกอะไรก็ได้นะครับผมนะเพราะว่าเนื้อที่ข้างล่างบ้านเรามันก็ บออ่า บอ แคบบันไดนะครับกว้างอยู่ครับประมาณไร่สองงาน <coughs> เดี๋ยววันนี้จะพามาดูรอบๆชม อ่า ส่วนถั่วฝักยาวนะครับนะให้ดูนะครับผมว่า อ่า ออกดอกเยอะและจะได้กะกี่วันจะได้เก็บนะครับผมนะเดี๋ยวจะพามาดูรอบๆแล้วก็เอาเคลียร์เอายอดนะครับเอาเคลียร์เอายอดของถั่วฝักยาวขึ้นตามค้างนะครับผมนะเพราะว่าออกดกเหลือเกินนะครับผมโอเคครับนั้น ไปดูชมสวนกันเลยครับผมของในช่องของคนเบาฮันนะครับผมในช่วงของการเกษตรครับไปกันเลยครับผม นี่ครับพาชมสวน แล้วก็เราเอา ยอดนะครับผมขึ้นค้างไว้นะครับ เพราะว่าการที่เราเอายอดขึ้นค้างไว้ก็เพื่อให้อ่ายอดมันได้ อ่าเลื้อยไปตามค้างนะครับตามตะไคร่นะครับ ภาษาไทยก็เรียกว่าตะไคร่บ้านผมก็เรียกว่าค้างนะครับ อ่า เพื่อให้ มันได้ออกลูกออกผลดีนะครับการที่ยอดมันอ่าลงตามพื้นดินราบตามพื้นดินนี้มันก็ สีเฮ็ดให้ อ่าเราเดินเก็บถั่วแล้วไปเหยียบยอดมันทำให้ อ่าแทนที่มันจะดกเพราะนั้นมันก็กลายเป็น นะครับ บ่ค่อยหันนะครับผมสำคัญที่ยอดออกเยอะเยอะได้ยิ่งดีนะครับผมเอาขึ้นตามค้างหรือตามตะไคร่ไว้ เนี่ยครับผมมันจะเป็นอย่างเงี้ย นะครับตื่นทุกเช้านะครับมาเห็นอย่างเงี้ย นะครับ วันนี้ก็คงจะใส่ปุ๋ยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะอัปโหลดวิธีการ เอ่อใส่ปุ๋ย นะครับผมในรุ่นผมปลูกไว้อีกรุ่นหนึ่งนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ ก่อนที่จะเอา นะครับยอดขึ้นค้างขึ้นตะไคร้ให้เรียบร้อยนะครับผม <coughs> เนี่ย สำคัญเลยครับคือยอดของมันนะครับผมนะ อ่าผลผลิตของเราจะอนัก อ่าขึ้นค้างให้มันเลื้อยตามค้างนะครับผมเยอะๆยิ่งดีนะครับ นะ นะครับเห็นดอกบ่ครับผม อ่า เยอะเลยนะครับผมช่วงนี้ อ่า ครับผม เดี๋ยวเราเอา ยอดขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูรุ่น นะครับรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ผม ขันถ้าเก็บรุ่นนี้หมดแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็เป็นมากพอดีเป็นลูกพอดีออกดอกพอดีนะครับก็ได้เก็บต่อเนื่องนะครับผม นะผมกะเกณฑ์ไว้นะครับ เงินกับเงินครับผมช่วงนี้นะ ลงทุนมาเยอะแล้วครับข้อเก็บเกี่ยวว่าจะขาดทุนหรือ ตั้งแต่นะครับก็ ก็ ให้มันดกๆนะครับผมเรื่องราคาไม่ค่อยสำคัญนะครับ คือความภูมิใจของเกษตรกรนะครับคือทำให้ อ่าเวลาสิ่งที่เราปลูกนะครับผมออกงอกเงยงามแล้วก็พ่นดกนะครับผม รองลงมาก็คืออ่าเรื่องของราคานะครับ ค่อยว่ากันทีหลังเพราะว่า ผมเป็นคนบ่ค่อยซีเรียสกับราคาปานใดนะครับผม นะ แต่ก็ไม่ได้ลงทุนไปเยอะนะครับมันทำกับเกี่ยวกับชีวภาพนะครับผมนะ ชีวภาพก็คือว่าเราไม่ค่อยได้ใช้สารเคมี นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็อ่าขอจบคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับผมก็ เนาะก็อัปโหลดมาให้ดูวิถีชีวิตและก็การอ่าทำการเกษตรและก็ปลูกถั่วฝักยาวนะครับผมในช่วงฤดูหนาวนะครับผมสำหรับใครที่อ่า ปลูกพืชผักหรือปลูกเกี่ยวกับถั่วฝักยาวหรือ อะไรอย่างกระซังนะครับผมก็ เนาะก็เข้ามาดูในช่องนี้ได้นะครับเกี่ยวกับการเกษตรล้วนๆนะครับผมเกี่ยวกับการปลูกผักปลูกพืชทุกอย่างนะครับทุกชนิดนะครับผม นะในช่องนี้นะครับช่วงนี้ก็ยังไม่ได้อัปโหลดเกี่ยวกับการวิธีการซ่อมอุปกรณ์ต่างๆยานะครับผมทำเกี่ยวกับการเกษตรก่อนนะครับผม เอาทุกทางนะครับผมเกี่ยวกับช่องของคนบ่อถ่านนะครับผมก็วันนี้นะครับผม ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็เอาไว้คราวหน้านะครับผมก็ อ่าจะอัปโหลดนะครับแนวสาระมาให้รับชมอีกนะครับผมช่วงนี้ก็ให้มาดูเกี่ยวกับผลผลิตนะครับผมของถั่วฝักยาวก่อนนะครับผมก็ วันนี้ก็ขอตัวอ่าสวัสดีเพียงเท่านี้ก็นะครับผมนะ ก่อนที่จากลากันไปนะครับผมก็ นะก่อนที่จะลากันไปก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผม เอฟ ซี ที่ ทางใหม่และเก่านะครับอาจะครบ หกพัน แล้วนะครับผมนะก็ขอบคุณมากๆนะครับผมนะ ช่วงนี้ก็บรรยากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็บรรยากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็เสียงอาจจะแปรๆนะครับผมเนาะครับผมก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งใหม่และเก่านะครับผมแล้วก็วันนี้ก็ขอตัวชักลากันไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมว่าผมจะอัปโหลดเกี่ยวกับ อ่าเกษตรอ่าเกี่ยวกับอะไรอย่างนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้สำหรับคนหลายคนนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม